นั่งที่เบาะหลังไม่แน่ใจว่ามันปรับได้สองระดับเหมือนรถแจ๊สเราหรือเปล่าไว้มีระดับเดียว <laughs> เบาะหลังเนี่ยมันพับ หกสิบ สี่สิบ ก็จริงนะครับพับลงมาแล้วเนี่ยจะไม่เนียนราบเรียบเหมือนกับแจ๊สแล้วก็ตรงที่เท้าแขนตรงนี้ไม่มีที่วางแก้วด้วย อันนี้ตัวท็อปแล้วนะครับหลังคาเป็นทึบนะครับไม่มี panoramic sunroof ก็อย่ามีมันเลยเพราะถ้ามีแล้วประเภทที่ว่าจะเปิดใช้แล้วต้องเป็นแผ่นหยิบเปิดหยิบปิดเหมือนรุ่นพี่ของเขาก็อย่ามีมันเลยดีกว่าพวงมาลัย multifunction นะครับตัวท็อปก็จะมี cruise control มี paddle shift ให้ตัวนี้ยังไม่มีกล้องรอบคันนะครับแต่อ่ามี LaneWatch มาให้คิดอะไรไม่ออกใส่ LaneWatch มาจอ Honda มักให้จอไม่ค่อยใหญ่ครับระบบปรับอากาศเมื่อกี้ไปนั่งข้างหลังไม่มีนะครับแอร์ช่องแอร์หลังไม่มีมีแต่ช่องเสียบไฟด้านหน้าก็จะมีที่จุดหนึ่งแล้วก็ ยู เอส บี อีกสองระบบเกียร์ระบบเบรกมือเป็นที่โด่งดังในโลกโซเชียลว่าอุปกรณ์ฟังก์ชันในยุคอยุธยาตอนต้นก็ยังอยู่ในรถรุ่นนี้โดยเฉพาะนี่ครับ กระจกก็ยังให้มาพร้อมฝาปิดทั้งสองข้างมีไฟให้แต่ไม่มีที่ใส่แว่นตรงกลางก็เป็นแค่ไฟปกติไม่ใช่ แอล อี ดี หรอกมั้งนั่นเป็นไฟธรรมดาครับไม่ใช่ แอล อี ดี เบาะนั่งก็ปรับมือเนี่ยครับมือจริงๆผมก็ยังมีความรู้สึกว่าเออมันก็อย่างน้อยๆมันก็ยังดีกว่าค่ายเพื่อนบ้านที่เบรกมือชอบไปอยู่ที่เท้าถ้าจะทำแบบนั้นเอาเอาแบบนี้ดีละยังไม่ต้องพัฒนาส่วนเกียร์ผมก็มองว่าก็คงธรรมดาครับตรงนี้ก็